สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวของฟิกแกแลนแชมล็อกที่ในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยแล้วนะว่าคนที่มีหน้าตาที่เหมือนกับแชงเนี่ยสรุปแล้วเขานั้นคือฟิกแกแลนแชมล็อกลูกของฟิกแกแลนการิงซึ่งในตอนนี้แชมล็อกเนี่ยเขานั้นขึ้นมาเป็นหัวหน้าของภาคีสุนเทพซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้การิงเนี่ยเขานั้นได้กลายเป็นท่าผู้เฒ่าไปแล้วมันก็เลยทำให้ในตอนนี้หัวหน้าภาคีสุนเทพเนี่ยกลายเป็นแชมล็อกที่เข้ามารับตำแหน่งแทนการิงซึ่งในตอนแรกก็หวั่นๆนะว่าตัวละครที่มีหน้าตาเหมือนกับแชงเนี่ยในตอนที่เขานั้นเปิดเผยหน้าตาออกมามันจะเป็นเรื่องราวแบบหักมุมหรือเปล่านะว่าเขาจะกลายเป็นตัวตลกแล้วก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อหาล่าสุดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าแชมล็อกนั้นแข็งแกร่งจนเขานั้นกลายเป็นหัวหน้าของภาคีอัศวินเทพได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่มันน่าคาดหวังนะว่าแชมล็อกเนี่ยเขานั้นจะแข็งแกร่งและมีความสามารถขนาดไหน เพราะว่าถึงแม้ในตอนนี้เนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยมันจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยก็ตามนะว่าแชมล็อกเขานั้นมีความเกี่ยวข้องอะไรกับแชงและพวกเขาทั้งคู่นั้นจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า เพราะว่านั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่าแชมล็อกพวกเขาทั้งคู่นั้นมีหน้าตาที่เหมือนกันขนาดนี้เนี่ย มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่พวกเขานั้นจะเป็นพี่น้องกัน บวกกับเรื่องราวที่ได้มีการยืนยันว่าแชมล็อกเขานั้นเป็นลูกชายของฟิกาแลนกาลิงและในเหตุการณ์ที่กอดวาเล่เนี่ยฟิกาแลนกาลิงนั้นก็ได้อยู่ที่นั่นเหมือนกัน แล้วก็เรื่องราวเกิดแชงในวัยเด็กเนี่ยเขานั้นคือเด็กที่กลุ่มโรเจอร์นั้นเก็บมาจากกล่องสมบัติหลังจากเหตุการณ์การต่อสู้ที่กอดวาเล่เพราะฉะนั้นจุดเชื่อมโยงเรื่องราวพวกนี้มันก็เหมือนจะเป็นคำใบ้และคำบอกนะว่าแชงเนี่ยเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกับแชมล็อกและกาลิงและการที่เรื่องราวทุกอย่างพวกนี้มันเชื่อมโยงกันเนี่ยมันก็เลยเกิดประเด็นขึ้นมานะว่าแชงเขานั้นคือคนที่มีฝีมือดาบที่แข็งแกร่งมากแล้วก็ยังเป็นคนที่มีพลังฮาคิที่ทั้งสามสายนั้นอยู่ในระดับสูงสุดอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้เนี่ยมันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจนะว่าแชงหนึ่งในเหตุผลที่เขานั้นแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าสายเลือดฟิกแลนด์ของเขาหรือเปล่า เพราะว่าทั้งกาลิงและแชมล็อกพวกเขานั้นก็ดูแข็งแกร่งแล้วก็มีความสามารถกันทั้งคู่ มันก็เลยมีโอกาสสูงมากที่ว่าแชงเนี่ยถ้าเกิดว่าสายเลือดฟิกแลนด์ของเขานั้นแข็งแกร่งนั่นก็จะหมายความว่าแชมล็อกที่ในตอนนี้เขานั้นประกาศนะว่าจะทำให้ดาวคนยักษ์เนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองรัฐบาลโลกและเขานั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งในศัตรูในภาคเอลบาฟนี่มันก็น่าสนใจนะแชมล็อกเนี่ยเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งที่มาทัดเทียมกับแชงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าลูฟี่ในภาคเอลบาฟเนี่ยเขานั้นกำลังจะได้ต่อสู้กับคนที่มีความสามารถทัดเทียมกับแชงแต่ว่าถึงแม้จะมีโอกาสสูงมากที่แชมล็อกเขานั้นจะมีความแข็งแกร่งที่มาทัดเทียมกับแชงเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรยืนยันนะว่าเขาจะมีพลังที่มันเทียบเท่ากับแชงอะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าด้วยความสามารถของดาบและก็ฮาคิเขานั้นก็อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่าแชงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมเนี่ยอย่างเช่นความสามารถพลังผลปีศาจมันก็อาจจะทำให้แชมล็อกมีความแข็งแกร่งและความสามารถที่มาทัดเทียมแชงเพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ครับผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นก็จะมีความสามารถพลังผลปีศาจกันทุกคน แล้วก็กุนโกะหนึ่งในภาคีอัศวินเทพเธอนั้นก็จะมีความสามารถพลังผลปีศาจเหมือนกัน และก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นนะว่ารัฐบาลโลกในตอนที่เหล่าCP9นั้นทำงานสำเร็จเนี่ยพวกเขานั้นก็ได้มอบพลังผลปีศาจให้เป็นรางวัลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่เหล่าภาคีอัศวินเทพทุกคนเนี่ยจะเป็นผู้ใช้ความสามารถพลังผลปีศาจกันหมด เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้แชมล็อกเขานั้นอาจจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งเป็นผู้ใช้ฮาคิระดับสูงและเขาเนี่ยก็อาจจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่จะได้ใช้ในการต่อสู้ในภาคเอลบาก็เป็นได้ เพราะว่าการที่ล่าสุดเขานั้นประกาศแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะเป็นการประกาศสงครามนะฮะที่ไม่ว่าเขานั้นจะใช้วิธีไหนก็ตามเนี่ยเขานั้นก็จะนำเผ่าคนยักษ์มาอยู่ในการควบคุมของรัฐบาลโลกให้ได้ และการที่กลุ่มหมวกฟางนั้นอยู่ที่เอลบาฟเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยนะว่าพวกเขาก็จะกลายเป็นพวกกอบกู้เผ่าคนยักษ์หลังจากนี้ และก็ลูฟี่กับแชมล็อกพวกเขาทั้งคู่นั้นคงจะได้ปะทะกันและการที่ล่าสุดแชมล็อกเนี่ยเขานั้นติดต่อกับประเทศรัฐบาลโลกนั่นมันก็อาจจะเป็นการติดต่อเพื่อที่เขานั้นจะเรียกกำลังเสริมมาที่เอลบาฟและหลังจากนี้ก็จะเกิดการต่อสู้และก็สงครามใหญ่ที่แชมล็อกนั้นจะได้เป็นคนก่อสงครามหลังจากนี้ ภาวะการมาของแชมล็อกและก็การประกาศในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่อาจารย์โอดะเขานั้นพูดนะว่าจะมีชายคนหนึ่งมาที่เอลบาฟแล้วก็ทำลายความสงบสุขที่นั่นเพราะฉะนั้นการกระทำของแชมล็อกมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวคำใบ้ของอาจารย์โอดะพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะน่าลุ้นและก็น่าสนใจมากขึ้นนะฮะเพราะว่าการต่อสู้ที่แท้จริงที่เอลบาฟเนี่ยมันกำลังจะเริ่มขึ้นหลังจากนี้ แล้วก็ที่มันน่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าแชงเนี่ยมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เขาจะได้กลับมาที่เอลบาฟเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ในการปะทะกับแชมล็อกหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ